มนุษย์นี่มันน่ากลัวที่สุดเหมือนกันเนี่ยนะบางคน หลังจากมันฆ่าเสร็จขอเปิดภาพตอนที่เขาจับกลุ่มวันนี้ก็ได้คุณผู้ชมเชื่อไหมเราไปเจอ มันมีภาพหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปค้นบ้านลองเปิดภาพนิ่งก่อนก็ได้ฮะตำรวจเข้าไปดูกล่องเพราะหลังจากที่ภาพออกอากาศไปว่ากล่องใบหนึ่งเนี่ยมันเอาไปทิ้งแน่ๆที่ศพเนี่ยนะฮะแล้วมันหิ้วกลับมาใบหนึ่งมันจะมีภาพที่ตำรวจเขาเข้าไปค้นเพื่อจะไปหากล่องไอ้ใบเนี้ยว่าอยู่ที่ไหนเพราะมันหิ้วกลับมาหนึ่งใบคุณผู้ชมฮะปรากฏเห็นไหมฮะมันก็เจอถ้าเทียบกับวงจรปิดตอนขากลับออกมาจากบ่อน้ำที่เหลือกล่องหนึ่งใบด้วยครับ ตำรวจบอกว่าแสดงว่ามันต้องเอากล่องกลับบ้านมาหนึ่งใบเมื่อวานนี้กับวันนี้ตำรวจเลยลงพื้นที่กันใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะหากล่องหนึ่งใบที่มันยังอุตส่าห์หิ้วกลับมาบ้านเนี่ยนะฮะจนเขาไปเจอว่าเออมันมีลักษณะ กับกล่องที่มันขนกลับบ้าน อย่างที่บอกคนเราฆ่าเสร็จแล้วด้วยนะเองยังเสียดายกล่องหิ้วกลับบ้านแต่มุมหนึ่งก็ดีเพราะเมื่อเองหิ้วกล่องนั่นแหละที่ทำให้เองโดนจับ วันนี้คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนเขาเนี่ยคือเพื่อนยามแดงเนี่ยนะเขาเล่าถึงนาทีที่วันนี้เขารู้ความจริงว่ายามแดงฆ่าป้าอีทวันที่ห้าเอาศพไปทิ้งบ่อ เราก็ถามเพื่อนซึ่งชื่อว่าคุณทวีศักดิ์บอกพี่ทวีศักดิ์ถามจริงนะมันกลับมาทำงานหรือเปล่าพี่ทวีศักดิ์บอกเฮ้ยมันกลับมาทำงาน คุณผู้ชมเชื่อไหม ภาพยามแดงที่วันนี้ มันโดนคุมตัวไปฝากขังแล้วเนี่ยนะฮะ พี่ทวีศักดิ์บอกตอนนั้นเนี่ยนะวันที่เจ็ดยามแดงเนี่ยเรายังนั่งคุยกับยามแดงอยู่เลยบอกเฮ้ยยามแดงรู้หรือยังเนี่ยมันมีข่าวว่าเจอศพคน ปรากฏยามแดงมันบอกว่ายังไงไหมฮะยามแดงบอกคนทำโหดนะ แล้วยามแดงก็นั่งกินเบียร์ต่อ กินเบียร์ต่อตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้ถามอะไรก็เพราะคิดว่าเออยามแดงคงไม่เกี่ยว สุดท้าย เพิ่งมารู้ว่าอ้าวไอ้คนที่บอกว่าฆาตกรโหดเนาะมันก็คือตัวมันเองเนี่ยแหละที่กระดกเบียร์กินระหว่างที่พูดคำนี้ฟังเสียงทางด้านทวีศักดิ์เปิดเผยเรื่องนี้หน่อยฮะ
แล้วมาก็กินเหล้ากินเบียร์กันธรรมดาคุยเรื่องการเรื่องงานนะครับ
ครับ
พอมีข่าวพบศพก็พากันดูโทรศัพท์ก็ผมก็ยังพูดว่าคนทำก็โหดเกินไปนะ
อืม
อืม
ตัวเขานั่งอยู่ไหม
เขาก็นั่งเขาก็นั่งกินเบียร์เฉยๆ
อืม
เขาพูดอะไรไหม
ครับ ไม่ได้พูดอะไรนะก็มากก็คุยกันก็มีแต่เรื่องการเรื่องงานนั่นแหละ
อืม
มันก็ปกตินะ
ตกตกใจตัวอะไรแบบนี้
นิ่ง
มันก็นิ่งๆนะ
หน้าตาเสียไหม
ไม่เสียนะ
อืม
นิ่งๆอยู่
เขา เขาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้ไหม
เออเขาไม่พูด
อืม
ๆอืม
ครับไม่พูด
เขาไม่พูดเลย
พี่ก็ไม่ได้ถามอะไรเลย
ไม่ได้ถามแล้วก็ไม่รู้ไม่ไม่ได้สงสัยเนาะครับที่ว่าเขามาวันวัน
คุณผู้ชมครับยังไงก็ตามแต่วันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป้าอีทแล้ววันนี้สั้นๆแล้วกันลูกชายป้าอีทเขาขอโทษสื่อเมื่อวานนี้ที่เขาอารมณ์เสียใส่สื่อและยังไงสื่อไม่โกรธหรอกเข้าใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยสื่อเองเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันว่าตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาก็ต้องสอบ ลูกๆของป้าอี๊ดเพราะเขาสงสัยว่ามีบางท่านเนี่ยติดยา
ครับ
แต่สุดท้ายนี้ครอบครัวมาขอโทษบอกเมื่อวานนี้ขอโทษนะที่อารมณ์เสียใส่สื่อแต่ขอบคุณสื่อที่อุตส่าห์ช่วยกันจนกระทั่งกระชากหน้ากากไอ้ยามแดงออกมาได้วันนี้เขาไปเชิญวิญญาณป้าอี๊ดนะครับขอดูบรรยากาศนี้สักนิดหนึ่งตอนสี่โมงครึ่งลูกทั้งห้าคนของป้าอี๊ดครับได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่ตรงบ่อน้ำไอ้
ใช่ตรงจุดที่บริเวณที่ใช้ทิ้งศพตัวของคุณป้าเนี่ยแหละฮะวันนี้ครอบครัวก็มีการนิมนต์พระมาแล้วก็ทางครอบครัวบรรยากาศค่อนข้างโศกเศร้ามีช่วงหนึ่งฮะก็คือทางลูกสาวเองแล้วก็ลูกชายมีการร้องไห้ออกมาแล้วก็เรียกบอกว่าแม่กลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้วนะช่วงนี้ฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีจะ
อีจะ
มานิมา
มานี่มากลับบ้านเขากัน
เรียกชื่อนามสกุล
ดวงจิตดวงวิญญาณอะไรแล้วแต่ไปกลับบ้านเราไปอยู่กับลูกกับหลานเราบ้านเรามันอยู่ที่นี่ไป
อ่าเอาเอาถูกเอาถูกน้ำหนาก่อน
ไปกลับวัดกัน
ว่า
ทำบุญให้บ้าน
วานะ
ไปวัดบางแรกนะแม่นะ
นิดใจช่วย
ไปวัดบางแรกนะแม่
ไปทางที่ไปทางที่ขึ้นหลังขึ้นหลังให้หลังหลังไว้
อ่ะลูกขึ้นไปขึ้นไปบนรถ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศเชิญวิญญาณป้าอี๊ดกลับสู่วัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการไว้อาลัยให้ป้าอี๊ดคุณผู้ชมครับก่อนจะจบข่าวนี้มันมีข้อมูลน่าสนใจมันบอกว่ายามแดง มันต้องฆ่าป้าอี๊ดเพราะมันอยากได้เงินหนึ่งแสนเอาไปไถ่ไปไถ่ที่ที่มันจำนองเอาไว้ปรากฏวันนี้เมียยามแดงหายไปจากบ้านเลยนะฮะครอบครัวอันนี้ด้วยความเคารพนะถ้าเมียยามแดงดูอยู่ต้องออกมาเปิดปากด้วยนะ ครอบครัวคนตายกำลังตั้งคำถามว่าเมียยามแดงรู้เห็นหรือเปล่าเรื่องกรณีที่ยามแดงออกไปฆ่าป้าอี๊ดแล้ววันนี้เมียยามแดงหายไปเลยฮะเราไปที่บ้านยามแดงเนี่ยปรากฏไม่เจอเมียแต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมฮะ ที่มันบอกว่ามันต้องการเงินหนึ่งแสนแล้วป้าอี๊ดไม่ให้มันเลยพาป้าอี๊ดไปฆ่าที่รีสอร์ท คุณผู้ชมครับน้องดาริสไปเจอหลักฐานมาว่าที่มันร้อนเงินจริงๆเนี่ยนะ อาจจะไม่ใช่ติดพนันฮะแต่เป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะต้องส่งค่างวดรถป้ายแดงคุณผู้ชมดูภาพนี้เต็มๆนะฮะนี่น่าจะเป็นปมใหม่ว่าที่ต้องฆ่าอาจจะไม่ใช่บ้านติดจำนองแต่ต้องส่งรถเกิดอะไรขึ้นไอ้
คือภาพเนี้ย
อาบาลงแป๊บหนึ่งฮะเห็นป้ายแดงหน่อยดิ
คือภาพนี้ก็คือตัวของยามแดงนะมีการถ่ายรูปเอาไว้ว่าตัวเองออกรถคันใหม่เมื่อสิงหาคมปีหกหกเออหกห้าแล้วก็คันนี้ก็คือเบื้องต้นเองคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าราคาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วมันก็คือ
อืม
หกเจ็ด แสนน่ะแล้วตัวยามอ่ะคนเขาเพื่อนๆก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เงินเดือนไม่ถึง
เงินเดือนขนาดไหนที่คุณสามารถออกรถราคาเกือบล้านได้เรื่องนี้หรือเปล่าที่คุณใช้เงินเกินตัว
และนี่หรือเปล่าคือเหตุผลที่ต้องปิด ปิดห้องฆ่าป้าอี๊ดอ่ะทั้งหมดนี้เจ้าตัวโดนจับและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวป้าอี๊ดด้วย